มาแหละ
ย่านเจ้า
อีหยังอ่ะ
เฮ็ดนั่นที่ให้เจ้า
บ่
เออหรือว่าเจ้าจะไปเก็บไว้ในในหลังรถอะไรในรถใน
โอ้ยมัวเฮ็ดมาให้เออเดี๋ยวเอาไปไว้เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอจะเอาไปไว้ในเฮือนแป๊บนึง
โอเค
โอ้ยหมูเอาเฮ็ดมาให้เฮ็ดอีหยังกระดอกกระเดือแท้ บักใหญ่มันนึงค่ะทุกคนใหญ่แห้ง โอ้
ไปทางนี่
อ๋อมาติดอยู่นี่แหละอาหารเย็นจากที่ทำงานค่ะทุกคนอันนั้นของโม
ไปตรวจสอบ
เห็ดค่ะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูความใหญ่ของเห็ดคิดว่าเห็ดปีกนกหรือยังนี่แหละหมูเอามาเอามาให้มื้อเช้า แต่ว่า นอนเต็มเลยค่ะบ่รู้ว่าแก่หรือยังสามีก็บอกว่าให้เอาไปถิ่ม บ่ให้กิน ดูอากาศวันนี้ค่ะทุกคนสดใสมากเดี๋ยว Wilaiguy สิพามาเบิ่ง บัวหิมะนะคะ นี่คือต้นกระถิน ต้นกระถินกำลังแตกยอดเลยค่ะทุกคน Wilaiguyยกออกมาข้างนอก เห็นบ่บัวหิมะ บัวหิมะอันนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะทุกคน อันนั้นก็ขึ้นน่าจะได้ประมาณ สามสี่กระถางได้ค่ะห้ากระถางนุ่นอยู่ตรงนู้น เบิ่งหวานหางจระเข้ ชะพูนี่ก็เอามาอาบแดด แมลงเยอะเหลือเกิน พริก พริกเดี๋ยวจะได้เก็บไปกินแล้วค่ะ พริกนี่ตั้งแต่สองสามปีที่แล้วนะคะที่ Wilaiguy เว้าสู่กันฟังเนาะและอันนี้ก็จะเป็นของปีนี้ค่ะ ที่ Wilaiguy ปลูกเพาะ นี่ อันนี้ คือ อาการบ่ค่อยดีปานใดเนาะค่ะพริกนี่ เหมือนจะเน่ายังไงไม่รู้เพราะเอาออกมาตั้งแต่ช่วง ที่หนาวๆแล้วเอาไว้ข้างนอกเลยค่ะบ่ได้ไว้ในกรีนเฮาส์ กลิ่นดินนี่บ่รู้ว่าดินหยังมีกลิ่นแรงจังเลย อันนี้ก็พริกจาก ปีนี้ค่ะที่เพาะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้ UK ค่ะทุกคนเป็นจั่งใดสบายดีกันหรือเปล่าคะมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดของ Wilaiguy ค่ะทุกคนโอ้ยจักสิดีใจจักสิเสียใจดอกค่ะทุกคนเพราะว่า Wilaiguy อาทิตย์หลายๆอาทิตย์นี่ Wilaiguy เริ่มอยากเฮ็ดงานนะคะถ้าพอมีแฮงเฮ็ดถ้าบ่ป่วย Wilaiguy ก็อยากทำงานให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเวลา เวลาที่ Wilaiguy ทำงานนะคะชั่วโมง Wilaiguy จะได้น้อยเพราะงานทำความสะอาดเวลาเวลานี่จะบ่ได้หลายคืองานอื่นนะคะแต่ยังดีที่ที่ทำงานนี่หลังจากที่ Wilaiguy ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ Wilaiguy ก็จะไปค้นผ้าทำความสะอาดห้องน้ำในบาร์นะคะในที่ทำงาน Wilaiguy Wilaiguy ก็เคยบอกสู่กันฟังแล้วว่ามีทั้งบาร์มีทั้งร้านอาหารอยู่ อ่าใหญ่เติบจังซี่นะคะก็จะมีอ่าห้องอยู่ประมาณยี่สิบแปดห้อง ก็จะมีห้องเล็กห้องน้อยปะปนกันไปจังซี่นะคะที่ Wilaiguy มานำเสนอให้หลายๆคนชมนะคะว่าที่ทำงาน Wilaiguy เป็นจังใด เว้าถึงว่าเดี๋ยวคลิปนี้ Wilaiguy สิมาเว้าสู่กันฟังเกี่ยวกับเรื่องว่า Wilaiguy อยากจะสมัครเป็นหัวหน้าคนงานนะคะหัวหน้าคนงานแผนกสำหรับแผนกที่ว่าทำความสะอาดเท่านั้นนะคะบ่แม่น บ่เกี่ยวกับแผนกอื่นเฉพาะว่าแผนก ทำความสะอาดเท่านั้นที่ Wilaiguy เฮ็ดอยู่ในตอนนี้ บ่แม่นว่าก่อนอื่นเลย Wilaiguy ก็ขอขอบคุณนะคะทุกคนที่เขามาให้กำลังใจแล้วก็เขามาคอมเมนต์ให้ Wilaiguy ได้อ่านถ้า Wilaiguy ถ้า Wilaiguy ตอบคอมเมนต์ช้าจังใด Wilaiguy ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่าช่วงนี้ Wilaiguy ก็ทำงานเนาะ Wilaiguy ก็อยากเอางานแหน่บางเทื่อ Wilaiguy เวลา Wilaiguy ว่าง Wilaiguy ก็จะมาทำคลิปบ้างจังซี่นะคะใช้งานบ้านงานเรือนหลายๆอย่างเบิ่งสภาพเนี่ยค่ะทุกคนจ่อยผอมมากเลยเพราะว่าบางเทื่อ Wilaiguy ก็บ่ได้มีเวลาจะกินข้าวงานมันหนักแล้วทีนี้บอกถึงว่า มันหนักนี่เพราะว่าในช่วงอาทิตย์นี้ Wilaiguy พยายามจะคิดว่าโอ้ยมีหมู่มา มีเพื่อนร่วมงานเพิ่มขึ้น Wilaiguy จะได้ทำงานน้อยลงกลับกลายเป็นว่าเพิ่นจักเพิ่นเฮ็ดแบบใดก็บ่เข้าใจ Wilaiguy ก็ปล่อยไปค่ะก็บ่อยากสิไป คิดมากปานใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเท่าที่ตัวเองเฮ็ดได้เนาะค่ะนั่นแหละค่ะ แล้ว Wilaiguy ก็มาเว้าสู่กันฟังว่า Wilaiguy สมัครเป็นหัวหน้าคนงานแต่ก่อนหน้านั้น Wilaiguy ก็บ่ได้รู้ดอกว่าเขาลงประกาศรับสมัครหัวหน้าคนงานแต่มีเพื่อนร่วมงานมาเว้าให้ Wilaiguy ฟังบอกว่าเป็นหยัง Wilaiguy คือบ่สมัครหัวหน้าคนงานในเมื่อ Wilaiguy เฮ็ดงาน เป็นเฮ็ดงานรับผิดชอบนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างแต่เป็นหยัง Wilaiguy คือบ่ไปสมัคร Wilaiguy ก็รู้งานแถมเพื่อนร่วมงานทุกคนก็ตาม Wilaiguy จังซี่นะคะคือฟังฟังที่ Wilaiguy สั่งงานจังซี่นะคะก็คล้ายๆคือหัวหน้าแต่กับว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ตั้งตำแหน่งอิหยังซี้แต่ Wilaiguy รับผิดชอบเกือบทุกอย่าง แบบ ทั้งสั่งของสต็อกนู่นนี่นั่นหมดของหมด Wilaiguy ก็เป็นคนสั่งแล้วหลายๆอย่าง Wilaiguy ก็ต้องทั้งเช็คห้องทั้งอิหยังที่คือว่า อ่าเฮ็ดงานร่วมร่วมกับเพื่อนร่วมงานก็ Wilaiguy จะเป็นคนนำจังซี่นะคะ มันก็เลยคิดว่าเออเป็นหยังล่ะ Wilaiguy บ่สมัครในเมื่อหมู่มาบอกสู่ หมู่ก็มาถามอยู่จังซี่นะคะก็เลยว่าเออที่คลิปที่แล้ว Wilaiguy บอกว่า มันก็แปลกที่ว่าคันเพิ่นอยากให้ Wilaiguy เป็นเพิ่นก็ต้องมาถาม Wilaiguy เองแล้วที่นี่ ก็มีพี่ คนหนึ่งนะคะมาคอมเมนต์ก็บอกว่าเออการที่ว่าเป็นแม่เป็นหัวหน้าแม่บ้านนี่ก็ต้องมีใบประกาศนียบัตรมีนู่นนี่นั่นรู้งานทุกอย่างจังซี่นะคะแต่สำหรับโต Wilaiguy Wilaiguy ก็มั่นใจในระดับหนึ่งว่า Wilaiguy เฮ็ดงานมาอยู่ตรงนี้อยู่ประมาณแปดเดือน ในช่วงระยะระยะหนึ่ง Wilaiguy ก็เฮ็ดงานอยู่ผู้เดียวโดยที่บ่มีเพื่อนร่วมงาน จังซี่นะคะก็อยู่หลายเดือน จน Wilaiguy ก็ รู้งานนะสินะว่าต้องเอาหยังต้องเฮ็ดหยังต้องสั่งของ Wilaiguy ก็พอจะรู้ค่ะทุกคน แต่ก็บ่ได้กับเก่งมากมายแต่ก็พอจะรู้พอจะสั่งพอจะสอนงานคนอื่นได้แล้วก็เอ่อนำคนอื่นได้จังซี่นะคะแต่ว่า Wilaiguyบ่ได้เงินเพิ่มแต่ Wilaiguy Wilaiguyเฮ็ดทุกอย่างกับคล้ายกับคล้ายกับหัวหน้าแต่บ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทุกคนก็ตาม Wilaiguyจังซี่นะคะใน ในแผนกที่ Wilaiguyเฮ็ดก็คือทำความสะอาดนั่นแหละค่ะก็เลยเฮ็ดให้ Wilaiguyคิดว่าเออ เอาเป็นว่าคันเพิ่นจะเอาคนอื่นมาสมัครแต่คนอื่นที่เขามาใหม่เขาก็ต้อง ฝึกงานอยู่แล้วเขาก็ต้องมาเรียนรู้ใหม่แล้ว Wilaiguyรู้งานอยู่อยู่อยู่ตรงนี้อยู่แล้วแล้ว Wilaiguyก็เลยลองไป ถามแล้วก็สมัครเบิ่งแล้วทีนี้ Wilaiguyก็เลยถามหัวหน้าถามผู้จัดการ ผู้จัดการกับ Wilaiguyก็ค่อนข้างที่จะคุยเรื่องงานกัน อ่าหลายๆเทื่อเพราะว่า Wilaiguyมีหยัง Wilaiguyก็จะไปถามเพิ่นแล้วก็คือว่าอิหยังขาดอิหยังเหลือเพิ่นก็จะมาถาม Wilaiguyแล้วเพิ่นก็จะไปสั่งของจังซี่นะคะก็จะประมาณนั้นจน Wilaiguyกับเพิ่นก็ถือว่าเฮาก็เอ่อ คือว่าทำงานร่วมกันนะสิเนาะก็ทำงานร่วมกันอยู่ตลอดก็พอสิว่าสนิทมากก็บ่ได้สนิทมากแต่ก็คุยกันนะสินะคะ Wilaiguyก็เลย มีมื้อก่อนมื้อก่อนที่ Wilaiguyสมัคร Wilaiguyก็เลยบอกก็เลยไปถามเพิ่นว่า เอ่อที่ว่าคลิปจากคลิปที่แล้ว Wilaiguyก็บอกว่า เอ่อมีความคิดเห็นจังไดถ้า Wilaiguyจะสมัครเป็นหัวหน้าคนงานจังซี่นะทำความสะอาดเพิ่นก็เพิ่นก็เลยว่าเออก็ลงแต่ล่ะเฮ็ดเลยจังซี่แล้วก็ต้องการหยังแหน่ Wilaiguyบางสิแต่ว่าเจ้าต้องเพิ่นก็บอกว่าเจ้าต้องเฮ็ดงานมากกว่านี้อีกเพิ่นก็ว่าสิต้องเฮ็ดงานที่ว่าทำตารางงานนู่นนี่นั่นที่ Wilaiguyก็บ่ได้เฮ็ดตารางงานนำเพิ่นเนาะเพราะมันบ่แม่นหน้าที่ของ Wilaiguyแต่เพิ่นก็บอกว่าแล้วก็สั่งของทุกอย่างเลยจังซี่นะคะแต่อันนี้มันก็ บ่ได้เรื่องเป็นบ่ได้เป็นเรื่องยากเพราะ Wilaiguyก็รู้อยู่แล้วว่า Wilaiguyต้องการอีหยังในการทำความสะอาดจังซี่นะคะ เพราะ Wilaiguyก็เฮ็ดอยู่แล้วแต่ Wilaiguyอาจจะบ่ได้เฮ็ด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะมันบ่แม่นหน้าที่ของ Wilaiguyที่ Wilaiguyจะต้องเข้าไปเอ่อยุ่นยานมากเกินไปจังซี่นะคะ แล้วทีนี้ก็เลยมื้อวานไปทำงาน Wilaiguyก็นั่งกินข้าวแล้วผู้จัดการก็เข้ามาคุย เข้ามาแบบว่าเออเป็นจั่งใดนู่นนี่นั่นจังซี่แหละ Wilaiguyก็ได้ถามเพิ่นว่า ได้รับจดหมายบ่เพราะว่าผู้จัดการเพิ่นให้ Wilaiguyเขียนจดหมาย อ่าส่งให้เพิ่น เพราะว่า Wilaiguyมีเอกสารทุกอย่างในโรงแรมอยู่แล้วแค่เขียนจดหมายว่า Wilaiguyต้องการเฮ็ดงานอยู่ตรงนี้นู่นนี่นั่นอธิบายไปจังซี่นะคะ Wilaiguyก็ได้ส่งให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็เลยบอกแล้ว Wilaiguyก็เลยบอกว่า เอ่อได้รับจดหมายบ่เพราะ Wilaiguyฝากไว้กับพนักงานอ่าข้างล่าง Wilaiguyต้องฝากไปเฮ็ดงานจังซี่นะคะแต่ส่วนมากแล้ว Wilaiguyก็รู้จัก กั เอ่อหลักๆแล้วทุกคนที่เฮ็ดหลักๆเลย Wilaiguyก็รู้จักกับทุกคนจังซี่นะตั้งแต่ reception จนฮอดคนที่เด็กเสิร์ฟเด็กหยังแต่เด็กเสิร์ฟใหม่ Wilaiguyอาจจะบ่ค่อยรู้จักแต่สำหรับคนเก่าๆที่เขาเฮ็ดดนๆ Wilaiguyก็จะรู้จักทุกคนจังซี่นะคะ ก็จะประมาณนั้น แม้ <laughs> ก็ทุกคนเลยเพราะว่า Wilaiguyเขา Wilaiguyก็เฮ็ดงาน Wilaiguyก็จะ เฮาก็ต้องมีการทักทายนู่นนี่นั่นเนาะระยะเวลามาทุกคนก็ แบบเขาก็เป็นมิตรที่ดีเขาก็คุยดีนู่นนี่นั่นนะคะก็เลยเออก็ดี บอกถึงว่าคนที่ทำงานอยู่ตรงนี้เขา เขาดีกันหมดทุกคนน่ะบอกง่ายๆเขาดีกันหมดทุกคนและที่นี่ก็เมื่อวานก็เลย Wilaiguyก็เห็นผู้จัดการ Wilaiguyก็ก็เลยถามเพิ่นว่า ได้รับจดหมายที่ Wilaiguyเอาให้บ่เพิ่นว่าได้รับ แล้วอาทิตย์หน้าเพิ่นจะสัมภาษณ์ว่าจั่งซี้ Wilaiguyก็เลยเว้าหยอกเพิ่นข้อยต้องแต่งหน้านู่นนี่นั่นบ่นู่นนี่นั่นเพิ่นก็ว่าบ่บ่ต้องเพิ่นว่าซี้เพิ่นก็ถามเจ้าเตรียมโตว่าเจ้า อยากต้องการหยังต้องการหยังที่สิมาอ่าซอยเพิ่นทำงานมาพัฒนาในการทำความสะอาดนู่นนี่นั่น Wilaiguyต้องการอิหยังแหน่ Wilaiguyก็เลยเออที่แรก Wilaiguyก็เลยบอกว่า ในแผนก Wilaiguy Wilaiguyต้องการ เสื้อพนักงานทำความสะอาดมันจะได้ดูดีเพิ่นก็เลยบอกว่าเออจะเอาเอาตรงนี้ไปคุยนำข่อยนำจั่งซี้นะคะว่าค่อยซอยเพิ่นเบิ่งว่าต้องการอิหยังแหน่นี่แหละเดี๋ยว Wilaiguyก็จะเขียนอ่าหัวข้อไว้และสำหรับอาทิตย์หน้า Wilaiguyก็จะ ไปคุยนำเพิ่นว่า Wilaiguyต้องการอิหยังปรับปรุงอิหยังใน อ่าโรงแรมในส่วนของที่ Wilaiguyทำงานน่ะสินะคะทุกคนนั่นแหละค่ะแล้วก็ใบประกาศนียบัตรที่มีพี่เดี๋ยว Wilaiguyจะขึ้นให้เบิ่งทั้งเพิ่นถามทั้งเพิ่นตอบใน อ่าในคอมเมนต์นั้น Wilaiguyก็เลยจะมาตอบว่าเพิ่นบ่ได้ต้องการใบประกาศนียบัตรเนาะค่ะอันนี้ก็คือ Wilaiguyก็ถามเพิ่นแหละแต่ที่แรกน่ะ Wilaiguyก็ถามอยู่แล้วแล้วพอมาเห็นคอมเมนต์นี้ Wilaiguyก็เลยบ่มั่นใจจังซี่นะคะ Wilaiguyก็ได้มาถามเพิ่นเมื่อวานเพิ่นก็ว่าบ่บ่ได้ต้องใช้แต่ถามเพิ่นก็ยังถาม Wilaiguyว่าเอามาเฮ็ดหยังจังซี่นะคะทุกคนเพราะว่าในที่ทำงานของแต่ละคนก็บ่ได้คือกันเนาะแต่ในสถานที่ แต่สถานที่ทำงานของ Wilaiguyก็คือเป็นจังซี่ค่ะแต่ละที่แต่พื้นที่มันก็บ่ได้ว่าจะคือกันแล้วต้องการอิหยังคือกันเนาะค่ะนั่นแหละค่ะสำหรับ ที่ใบประกาศนียบัตรเพิ่นก็บอกอยู่ว่าถ้า Wilaiguyมี Wilaiguyก็เอามาได้ถ้าบ่มีก็บ่เป็นหยัง Wilaiguyก็บอกเพิ่นอยู่ว่า Wilaiguyบ่ได้มีดอกแต่เพิ่นก็บอกว่ามีก็เอามาถ้ามีก็เอามาจังซี่นะก็ Wilaiguyก็เข้าใจอยู่ว่างานทุกงานมันต้องมีใบประกาศนียบัตรต้องต้องสอบต้องหยังจังซี่แต่ถ้าสมมุติว่าเฮาอยากเป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับในส่วนของการทำงาน Wilaiguy เอ่อก็มีคนบอก Wilaiguy ว่าเฮาต้องสอบจังซี่นะคะต้องสอบต้องต้องอ่าเป็นแบบเขาเรียกว่าถูกต้องให้มันถูกต้องเนาะค่ะมันก็ก็สิแม่นอยู่คือทุกที่นั่นแหละค่ะแต่สำหรับในส่วนที่ Wilaiguy จะสมัครเป็นหัวหน้าแม่บ้านก็บ่จำเป็นว่า Wilaiguy ต้องมีใบประกาศนียบัตรในที่ทำงานของ Wilaiguy เพราะ Wilaiguy ก็ได้ถามแล้วแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่พื้นที่เนาะค่ะทุกคนนั่นแหละค่ะสำหรับคลิปนี้ Wilaiguy ก็มาเว้าสู่กันฟังส่ำนี้ค่ะก็มาเว้าว่าเรื่องเกี่ยวกับการทำงานอีกแหละก็อยากมาตอบให้บางคนที่สงสัยเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย